ต้องยิ้มยิ้มดีแบบว่า
เออ ปืนก้านกล้วย เราจะมาทำปืนก้านกล้วยนะครับ
ทำปืนก้านกล้วยเหรอ
ใช่ครับ
หนูทำให้หน่อย
วิธีการก็คือประมาณนี้นะครับ ตัดเอาก้านกล้วยที่
ทำไมถึงตัดด้วยคะพ่อ
ตัดให้มันพอดีนะครับ
พอดีเหรอ
ใช่ครับ ทีนี้เราก็
ก็ยิงพ่อเลย
<laughs> ยิงเลย ทีนี้เราก็มาหั่นตรงนี้นะครับ
พี่หนูเหรอ
ตรงด้านบนแล้วก็ หักขึ้นประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นของเล่นสมัยโบราณนะครับ สมัยก่อนมันไม่มีของเล่นนะครับ ก็จะทำประมาณนี้นะครับ ให้เด็กๆได้ทำนะครับ ได้ทำเล่น เพราะว่าสมัยก่อนไม่มีเงินแล้วก็ หาซื้อยากมากนะครับ ของเล่นแต่ละอัน
ไม่
ก็จะวิธีการก็จะประมาณนี้
พ่อจะทำเป็นปืนเหรอ
ใช่ครับทำให้น้องยิมนั่นแหละ
เอ้า หนูอ่ะ
ทำให้พี่พีทนั่นแหละทำให้พี่พีทคนละอันกับน้องยิม อันนี้ให้พี่พีท
จะเอามายิงวัว
ก็จะประมาณนี้นะครับ
ไป
แล้วก็ไล่ไปจน ให้ถึงสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องการก็หั่นออก ปึ๊บ เสร็จแล้ว เดี๋ยวขอเก็บมีดก่อนนะครับ
เก็บมีดเหรอ
ใช่ครับ ทีนี้ก็ พอได้แล้วก็ยิง ปึ๊บ ได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นวิธีการทำปืนก้านกล้วยนะครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อย บ๊ายบาย
ต้องยิ้มยิ้มดีแบบว่า
เออ ปืนก้านกล้วย
เสียงหยัง
ต้อง